Texture Pack ที่ฉันจะรีวิวนี้มัน Texture Pack เกี่ยวกับขนมหวานนะคะ มาจาก Minecraft พี ซี นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็จะมาให้เล่นกันก่อนนะคะ อ้าวละค่ะเดี๋ยวจะปรับเป็น first person ก่อนนะคะ อ่า อ่าโอเคนะคะ อ่า อันนี้ฉันจะมารีวิวพวกนี้คือแร่ค่ะ แร่อันนี้คือแร่แบบบล็อกนะคะ ส่วนนี้จะเป็นแร่ ore ที่จะขุดเจอนะคะ ซึ่ง cobblestone นั้นเป็นสีช็อกโกแลตด้วยนะ น่ารักไหมล่ะ อ่า โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นเอ่อ ผักนะคะเนี่ยค่ะ ผักจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักไหมคะ อ่า แล้วก็มีอู้ เมลอนแล้วก็เอ่อ เอ่อ ฟักทองสีชมพูค่ะ นี่ค่ะฟักทอง อ่า แล้วก็มาดูนี่ก็เป็น Minecraft ต่างๆนะคะ นี่เป็นไงคะ รถ Minecraft เค้ก อู้ตายแล้วลองดูสิ อ่าฉันกำลังอยู่บนรถ Minecraft น่ารักไหมคะ อ่า โอเค เดี๋ยวออกแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อนะคะ อ่า เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นเนื้อพวกกล่อง bookshelf torch โต๊ะ craft เตาเผา เอ่อ อันนี้เซ็ตคาวดอนเรียกตุ่มใส่น้ำแล้วกันง่ายดี เอ็นวิว นี่ส้มของ บิลวิ่งค่ะ นี่ บิลวิ่งเป็นดอกไม้นะคะ อันนี้ เอไลเซน ไลเซนเซอร์นะคะ อันนี้เป็นบิลวิ่งใช่ไหม เอไลเซนเซอร์ อันนี้ repeater อันนี้ comparator อันนี้ dispenser อันนี้ dropper อันนี้ hopper อันนี้ redstone lamp นะ นี่เปิดปิด นี่และนี่ก็เป็น redstone torch นะคะ อ่า นี่เราจะมารีวิวพวกม็อบกันดีกว่านะคะ อ่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนสลับกับสลับแป๊บนึงนะคะ อ่าเทคม็อบมาแล้วจะรีวิววันนี้ก็เป็นม็อบที่ลง ที่แก้ texture pack แล้ว ส่วนบางส่วนยังไม่ได้แก้นะคะ ก็ขอไปดูบางส่วนนะคะ อ่า อันแรกก็จะมารีวิวอะไร slime ก่อนไหมให้ slime เป็นตัวแรกแล้วกันรีวิว slime โอเค slime มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ จำได้ว่าเปลี่ยนดิ แต่ช่างมันเถอะ เปลี่ยนเปลี่ยนที่นี่ไงดูสายตาดูสายตามันดิตามันแว่วๆขึ้นนะคะ นี่ slime ตาแป๋วปุ๊บอ่ะต่อมาซอมบี้ค่ะนี่ โอ้โหซอมบี้ใส่ชุด maid ซะด้วย สวัสดีค่ะคุณ maid อ่า อันนี้จะมีแต่ขอบฟ้า โอ้ดูพระอาทิตย์สิคะโอ้พระอาทิตย์นี่โอ้โห อ่า ต่อมา skeleton ค่ะ อ่า นี่เป็น skeleton นะคะ อ่าฮะ แล้วจะหันหลังให้ฉันทำไมกันเนี่ย โอ้หันหน้ามาสินี่ เอาหัวสีชมพูหน้าอย่างแบ๊วค่ะ ต่อมาเป็นแมงมุม อ่า แมงมุมสีชมพูน่ารักเชีย แมงมุมคุณแมงมุม Silverfish ก็สีชมพู นี่ ต่อมา Enderman นี่โอ้โห เหมือนสาวไม่เห็นนะเนี่ย เออ เป็นพ่อหนุ่มใส่ทักซิโด้นะคะ แล้วก็มีอะไรขาวๆตรงคางแล้วทำไมคางพี่เรืองแสงคะ ช่างต่อมาเป็นแม่มดสุดท้ายนะคะ นี่เป็นแม่มดนะคะ หันหน้ามาที่สาวน้อย อืมแม่มด นี่แม่มด จะหันปีไปนะ อ่า นี่คือแม่มดค่ะ เอาล่ะทีนี้จะไปใน Nether กันดีกว่าเดี๋ยวให้ดูพบใน Nether นะคะ แล้วก็ให้ดูสภาพ Nether ค่ะ หยิบม็อบ Nether มาก่อน เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้แก๊ส คลาส คุณไม่เกี่ยว ไม่พี่แมน ก็ Wither Skeleton ก็มีสีตัวนี้ที่ใส่ texture pack ไปแล้วส่วนที่เหลือไม่ได้ใส่นะคะ สวัสดี Wither Skeleton เดี๋ยวเราไป Nether ก่อนนะ เจอแล้วนี่ค่ะ Nether อันนี้คือ Wither Skeleton ที่ต้อนรับอยู่ อ่านี่ก็เป็น netherrack นะคะ สีชมพูน่ารัก ส่วนนี้ก็เป็น Nether quartz อันนั้นคือไฟค่ะ ไฟไหม้ เอาอะไรอะเป็นไรอะเธอ เธอเป็นไร ช่างมันเดี๋ยวดูนี่ดีกว่า นี่เป็นไฟนะคะ นี่ไฟใน Nether เออ น่ารักดี อ่ะต่อมาเดี๋ยวจะดู Blaze น้อง Blaze นะคะ นี่ค่ะน้อง Blaze หันหน้ามาหน่อย โอ้น้อง Blaze ควันขโมงเลยอยู่ นี่ค่ะหน้าของน้อง Blaze นี่เอง อ่าควันขโมงอีกแล้วนะคะ ต่อไป zombie pigman ค่ะ อ่า นี่ค่อนข้างหน้าตาน่ากลัวหน่อยนะคะสำหรับ zombie pigman นะคะ อ่าค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนะคะ อ่า ดู นี่ก็เป็น ควันสีชมพูใช่ต่อมาเป็นไฮไลท์ค่ะ นี่ค่ะไฮไลท์ของเราค่ะ เจ้า Ghast ค่ะ ตรงนี้ได้ไหม Ghast อ่านนี่ค่ะน้อง Ghast จุบุจุบุแอปเปิล จุบุ โอ้น้อง Ghast แอปเปิลเชียอ่าฮะ แล้วก็มาดูข้าวของที่เหลือกันนะคะ อ่า นี่ก็เป็นบล็อกทั้งหมด อันนี้ก็เป็นอ่าพวกบล็อกเสริมทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็น พวกอุปกรณ์แล้วก็ต่างค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารค่ะ แบบเป็นอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้ เย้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 